ก็สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนมาสู่ช่องเรื่อยเปื่อยนะฮะทุกคนนะ <laughs> ก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยไปวันๆนะฮะทุกคนนะช่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะนะงั้นวันนี้ก็เราจะมาทำการเรียก Latios Latias นะฮะทุกคนนะตามคำเรียกร้องนะฮะนะ นี่เลยนี่ฮะทุกคนนะ Latios Latias นะฮะ ชื่อก็ มีความคล้ายคลึงกับผมอยู่นะเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะฮะทุกคนนะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะผู้ชายสีแดงฮะทุกคนนะโอเคมาเรียกเลยกันนะ นี่ฮะทุกคนนะหนึ่งตัว บินได้ด้วยก็มันมีปีกนะบินไม่ได้ก็แปะแล้วโอเคมาอีกตัวหนึ่งฮะ นี่เป็นไงสองพี่น้องฮะทุกคนนะชิปกับเดลนะ ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ข้างล่างโอเค เดี๋ยวเราไปใส่ทีมก่อนแล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆฮะทุกคนนะ นี่ฮะทุกคนนะ สองตัวทุกคนนี่ดู นี่ล่ะโอเคฮะหมุนหนึ่งทีฮะทุกคนนะนี่ล่ะพุ่งชนนะทุกคนนะ ถือว่าเท่นะฮะ โอ้โหดูชื่อดิชื่ออ่านยากมากเลยเนี่ยชื่อท่าอะไรตัวไม่เดี๋ยวนะ อ๋อมันอันนี้คือมังกร2ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็คือพลังจิต2อ๋อ มันจะสลับกันนะฮะทุกคนนะอีกตัวหนึ่งเก่งพลังจิตอีกตัวหนึ่งเก่งมังกรนะฮะทุกคนนะ ก็ถือว่าไม่เร็วเนี่ยรอไปก่อนเลยฮะ กว่าจะได้มาคือมันได้ฟรีแหละแต่ว่าขี้เกียจหาใหม่นะ เอาไปเลย
โอเคนั่นแหละฮะทุกคนอัพแล้วฮะมา
มาอะไรขอยืมของหน่อยนะ นี่ล่ะโอเคฮะทุกคนทุกการเริ่มโจมตีเนี่ยมันก็จะเพิ่มอะไรสักอย่างนะฮะทุกคนนะผมจำไม่ได้ละโอเคไหม โอเคทุกคนเราก็ไปดู skill เลยนะฮะทุกคนนะผมค่อยปั้นแบบว่าให้สุกกว่านี้แล้วกันนะแต่ว่า จริงๆเนี่ยผมจะปั้นให้สุกกว่านี้ฮะทุกคนนะแต่ว่าผมขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจปั้นแล้วอ่ะ